สูงที่สุดในประเทศไทยที่เราจะมากางเต็นท์กันได้
เดินมาประมาณ สามจุดห้า กิโล แต่ว่าหลงทางไปนิดหนึ่ง นี่คือยอดเขาที่สูงที่สุดอันดับสองรองจากดอยอินทนนท์ ดอยผ้าห่มปก สวยมากๆ มีทั้ง เส้นขอบฟ้า แล้วก็ดาวก็ยังอยู่ อยู่ที่ สี่องศาเซลเซียส
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก ซึ่งที่นี่ก็เป็นดอยที่สูงที่สุดอันดับสองของประเทศไทย ที่ตีนดอยก็จะมีบ่อน้ำพุร้อน เป็นน้ำพุร้อนขึ้นมานะครับ ธรรมชาติ ซึ่งสวยงามทีเดียวเป็นลานโล่งตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า สวยงามยังไงบ้างเนาะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปที่ ลานกางเต็นท์กิ่วลมกัน โอ้ตรงนี้เป็นไอน้ำเลยนะครับ ก็ เป็นน้ำพุที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะ แต่จริงๆจากไอน้ำพุเนี่ย ไม่ร้อนนะ ค่อนข้างจะเย็น เพราะว่าตอนนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียส ตอนประมาณ สี่โมงเย็นที่ตีนเขา เดี๋ยวเราขึ้นมาข้างบนเนี่ยน่าจะ หนาวนะครับ คืนนี้น่าจะมีประมาณ ห้า องศาเซลเซียสนะ บนยอดดอย
บ่อน้ำพุร้อนเนี่ยเกิดจากชั้นหินแมกมาใต้พิภพดันตัวแทรกผ่านรอยแตกของหินแกรนิตขึ้นมา เมื่อน้ำบาดาลไหลผ่านก็ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นเกิดแรงดันตัวขึ้นมาเป็นน้ำพุ ซึ่งที่นี่มีอยู่กว่า ห้าสิบ บ่อ ส่วนบ่อใหญ่ที่สุดที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยมีน้ำพุ่งขึ้นสูงกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร
เหมือนน้ำพุจะขึ้นตามธรรมชาตินะ เพราะอยู่ๆก็ผุดสูงขึ้นไปเลยตะกี้ยังเบาๆอยู่เลย แสดงว่ามันก็ตามแรงดันใต้ดินใต้พิภพธรรมชาติของเรานะ
ที่นี่มีให้อาบน้ำแร่ด้วยแค่ ห้าสิบ บาทเอง แต่ว่าช่วงนี้เขาปิดเนื่องจากสถานการณ์โควิด แหม่ไม่ต้องไปอาบน้ำแร่ถึงญี่ปุ่นกันแล้วฮะ การขึ้นไปยอดดอยเราต้องกลับรถจากบ่อน้ำพุร้อนฝางจังหวัด Chiang Mai ออกไปอีก สิบสอง กิโลเมตร แล้วก็จะถึงด่านเก็บค่าธรรมเนียมห้วยบอน แล้วก็ขึ้นเขาไปอีก สิบแปด กิโลเมตร เนื่องจากทางแคบ ทางอุทยานก็เลยกำหนดให้เช้าถึงเที่ยงเป็นรถที่ลงจากเขา ส่วนเที่ยงถึงเย็นเนี่ยเป็นรถที่ขึ้นเขา แต่ไงก็ตามต้องระวังรถสวนมาตลอดเวลานะฮะ
ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปที่ลานกางเต็นท์กิ่วลม ซึ่งก็ใช้เส้นทางหลวงชนบทขึ้นไป ซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ทางมันเริ่มดีแล้วนะ มันเป็นคอนกรีตแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วเนี่ยทางยังเป็นทางลูกรังอยู่ คอนกรีตบ้างลูกรังบ้าง ทางค่อนข้างจะสูงชันมาก เพราะฉะนั้นรถที่เป็นรถเล็กเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ขึ้นมานะฮะ ต้องเป็นรถที่แบบเป็นรถ โฟร์วีล เป็นรถที่ยกสูง รถกระบะที่มีกำลังเครื่องเยอะๆ อย่างวันนี้เนี่ยเราเช่าเป็น Nissan Terra นะครับ เป็น รถยกสูงเครื่องเขาเป็นเครื่องดีเซลประมาณ สองจุดห้า ลิตรก็แรงขับดีเลยนะตอนนี้เป็นช่วงตอนเย็นละเราพยายามจะขึ้นให้ก่อนมืดแล้วก็น่าจะใช้เวลาขึ้นก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีจะเป็นทางเล็กๆขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็หูเริ่มอื้อละเดี๋ยวก็คงจะไปถึงจุดกางเต็นท์กิ่วลมตอนนี้อากาศเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆนะฮะข้างล่างเนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบองศาตอนเย็นๆนะคือตอนที่ช่วงที่ร้อนที่สุดอะบ่ายสามบ่ายสี่แต่ว่าข้างบนเนี่ยตอนนี้อุณหภูมิเริ่ม drop ลงเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างบน ตรงนี้นะครับก็เรียกว่าอยู่ระหว่างทางจาก ตีนเขาที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกแล้วเราก็กำลังจะขึ้นไปที่ลานกางเต็นท์กิ่วลมซึ่งเป็นลานกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในเมืองไทยอยู่ที่ระดับความสูงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าเมตรก็ประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลเกือบสองกิโลซึ่งจุดๆนี้เนี่ยมันจะพาเราขึ้นไปที่ดอยผ้าห่มปกได้ในตอนเช้านะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่พาไปก็เดินขึ้นไปอีกประมาณ สามจุดห้า กิโลตรงนี้ก็เป็นพระอาทิตย์ตกแล้วนะตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะครับระหว่างทางที่สวยงามเห็นควันอยู่ไกลๆนั่นก็คือน้ำพุร้อนที่ไปกันมาตะกี้ แนะนำให้มาชมพระอาทิตย์ตกกันได้นะแต่ว่าห้ามห้ามอยู่จนตกนะเพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปแล้วมันจะมืดเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันที่กิ่วลมว่าเป็นยังไงบ้าง ถึงแล้วนะครับจุดลานกลางเต็นท์กิ่วลม ก็ทางดีขึ้นมากนะที่เขาบอกว่าโอ้ทางโหดๆตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นซีเมนต์เรียบร้อยแล้วขับขึ้นมาก็ชันนะฮะรถเล็กๆเนี่ยก็ไม่แนะนำนะแต่ว่าถ้าใครมี skill ในการขับรถดีๆก็ก็ลองดูก็ได้แต่ว่าอย่าเลยเอารถใหญ่ๆมาดีกว่าหรือว่าให้ชาวบ้านเขามาส่งก็ได้เขามีรถกระบะชาวบ้านเขาพามาส่งถึงบนนี้เพราะว่าทางมันก็คดเคี้ยวเลี้ยวรถพอสมควร นี่ครับลานกางเต็นท์กิ่วลมสูงที่สุดในประเทศไทยที่เราจะมากางเต็นท์กันได้ในเมืองไทยนะฮะที่นี่สูง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เมตรจากระดับน้ำทะเลก็หนาวเย็นทั้งปีหน้าหนาวก็เดี๋ยวคืนนี้น่าจะลงไปหนาวมากเลยตอนกลางคืนนอนกันที่นี่นะฮะแล้วก็ เดี๋ยวตอนเช้าเนี่ย ก็จะมีไกด์นะครับเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย พาเราขึ้นไปบนยอดดอยรู้สึกน่าจะออกกันตั้งแต่ประมาณตีสี่ตีห้าเดี๋ยวมาเจอไกด์กันตรงนี้นะตอนเช้านะ สำหรับคืนนี้ก็ไปพักผ่อนกันก่อนไปหาจุดกางเต็นท์กันก็มีลานกางเต็นท์เยอะเลยนะครับตรงนี้ก็เยอะวันนี้เป็นวันเสาร์นะคนก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก
โอ้ยเดินขึ้นมา ประมาณ ห้าสิบ เมตรจากจุดกางเต็นท์นะครับ รีบขึ้นมาดูพระอาทิตย์นะ เหนื่อย ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วที่ ลานกางเต็นท์กิ่วลม
แนะนำว่าถ้าจะขึ้นยอดดอยเนี่ยเช่าแต่เต็นท์กับถุงนอนกับทางอุทยานก็ได้ เพราะว่าเราอยู่กันแป๊บเดียวแหละครับก็ต้องเดินขึ้นเขากันแล้ว เย็นๆเขาก็มีหมูกระทะต้องรีบไปจองนะฮะ นอกจากจะอร่อยแล้วก็ยังช่วยบรรเทาความหนาวได้ด้วยพระอาทิตย์ตกเนี่ยอากาศเย็นทันทีฮะอุณหภูมิตอนกลางคืนเนี่ยเลขตัวเดียวแน่นอน ตีสามสี่ห้าเราก็ตื่นเตรียมตัวขึ้นยอดดอย แต่ว่ากว่าจะเตรียมตัวเสร็จไกด์ก็พาชุดแรกเดินขึ้นไปแล้ว เดินขึ้นไป ห้าร้อย เมตรก็ถึงทางชันได้เหงื่อทั้งๆที่อุณหภูมิเนี่ยแค่ ห้า องศา
ตอนนี้ก็ ถึงม่อนวัดใจ มาวัดใจกัน ชันหน่อยช่วงนี้ ออกซิเจนน้อยนะครับ ก็ ค่อยๆเดินนะ แต่ก็หอบแล้วล่ะ ถ้าคิดว่าหนาวก็ไม่ต้องใส่เสื้อหนาวมาเยอะ เพราะเดี๋ยวเดินไปก็ร้อน ตอนนี้ก็มาถึงใกล้ๆแล้วนะครับ ใกล้เช้าละ ประมาณตีห้า ตีห้าห้าสิบ มีหลงทางนิดหน่อยนะ เพราะทางมันมีหลายทางมาก ถ้ามาเนี่ย เอาให้ดี ไม่อยากหลงนะ ให้เจ้าหน้าที่เป็นไกด์พามาก็ดีนะครับ เพราะเดินตามๆกันบางทีก็หลงเหมือนกัน เพราะตะกี้แบบที่เจอกันก็คือกลุ่มเนี่ย ตะกี้มีพระ พระองค์หนึ่งท่านธุดงค์ใช่ไหมฮะ ท่านก็เดินมา ปรากฏว่าเดินไปเดินมา ท่านแซงไปแล้ว เดินไปเดินมา ท่านกลับมาตามข้างหลังอีกทีหนึ่ง ก็เลยคิดว่าผิดทางแน่ๆ อันนี้เราลองลองทางใหม่กันดู โอ้ย หน้าตัวเองอยู่ไหน ตอนนี้ หกโมงเช้านะฮะ ปลายเดือนมกราคมก็ อยู่ข้างบนแล้วครับ ยอด ตอนนี้ยังมืดอยู่นะ แต่ว่าอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้ว ถ้ามองมาข้างหลังจะเห็นฟ้า เดินมาประมาณ สามจุดห้า กิโล แต่ว่าหลงทางไปนิดหนึ่ง ตีซะว่า สี่ กิโลแล้วกัน ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง เดี๋ยวดูวิวว่าจะคุ้มไหม ตอนนี้ก็ ถึงสุดยอดดอย บน Doi Pha Homปก แนะนำว่าถ้ามาเนี่ยก็ให้ใส่เสื้อหนาวไม่ต้องหนามาก เพราะว่ามันจะร้อน เดินมาก็เหมือนออกกำลังกายอะ เหงื่อออกเลยนะ แต่ว่าพอมาถึงเนี่ยก็ อากาศเย็นสบาย เพราะเราคุ้นเคยกับอากาศ แล้วข้างบนออกซิเจนน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้เราเหนื่อยง่ายนะฮะ ก็ค่อยๆเดิน แต่พอขึ้นมาถึงแล้วนี่ เดี๋ยวเราดูพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกัน สวยมากๆ มีทั้ง เส้นขอบฟ้า แล้วก็ดาวก็ยังอยู่ นี่คือเพื่อนร่วมทาง ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วแหละนะครับแต่ว่าก็มีเมฆหมอกทางด้านทิศตะวันออกนะครับก็เลยทำให้มองไม่เห็นเท่าไหร่ก็คงจะต้องรอให้แบบสักอีกสักพักหนึ่งตอนนี้ยังอยู่บนเมฆหมอกอยู่ ตอนนี้เราดูอุณหภูมิครับที่ป้าย อยู่ที่สี่องศาเซลเซียส นี่ โอ้ตอนนี้พระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว เราลองไปดูพระอาทิตย์กันนะเห็นขึ้นขอบฟ้ามานิดนึงแล้ว
Doi Pha Hom Pok เป็นอุทยานแห่งชาติที่ตั้งอยู่เหนือสุดของประเทศ โดยครอบคลุม สาม อำเภอ คืออำเภอฝาง อำเภอแม่อาย อำเภอชัยปราการ ในจังหวัดเชียงใหม่ตอนบน ซึ่งถ้าเราขับรถมาจากเมืองเชียงราย ก็จะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงถึงตีนดอย ใกล้กว่ามาจากทางเมืองเชียงใหม่นะฮะ
ก็ จะเห็นทางซ้ายเราก็คือพม่าแล้วนะฮะทิศตะวันตกนะครับตะวันออกนี่ก็คือ ทางเชียงรายนะครับ ตรงนี้ก็สูงประมาณ สองกิโลเมตรนิดๆนะครับจากระดับน้ำทะเล ถือว่าเป็น จุดที่สูงที่สุดอันดับสองของประเทศไทยรองจากดอยอินทนนท์ต่างกันแค่ว่าที่นี่เองเนี่ยเราต้องเดินขึ้นมาไม่เหมือนที่อินทนนท์ขับรถถึงเลยเพราะฉะนั้นการเดินเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันมี มัน achieve อะไรบางอย่างเหมือนกันนะก็คือมาถึงยอดได้มันใช้ความพยายามกว่าจะเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้แล้วก็ลานกลางเต็นท์เมื่อคืนก็อากาศเย็นมากตอนกลางคืนเนี่ยพอพระอาทิตย์ตกปุ๊บเนี่ยลมแรงแล้วก็ลมเนี่ยตีต้นสนแบบเสียงดังมากนะครับตอนเช้าตื่นขึ้นมาประมาณตีสามสี่ห้าแล้วกลุ่มคณะนี่ก็เดินขึ้นไปตั้งแต่ตีสี่จนมาถึงที่นี่ตอนหกโมงแล้วก็รอพระอาทิตย์ขึ้นประมาณหกโมงครึ่งนะครับประมาณเจ็ดเกือบเจ็ดโมงนะพระอาทิตย์ก่อนจะขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันลองไปดูทางลงครับว่าจะสวยหรือเปล่า โอ้วิวตรงนี้สุดยอดครับ อันนี้เราก็อยู่ประมาณ ไหล่ๆเขาจากยอดนะฮะ เดี๋ยวเดินลงมาอีกประมาณ สองกิโล ตอนนี้ก็เดินกลับนะครับก็เลียบไหล่เขาลงมาเรื่อยๆนะ ก็จะเห็นว่าจะ โซนนี้ก็จะเป็นพวกใบเฟิร์นเยอะนะครับเราก็เดินเลียบไหล่เขาลงมา ขึ้นกลับลงมาจากบนนู้น สวยจริงๆเลย ข้างบนเนี่ยมันไม่ค่อยมีต้นไม้สูงเพราะว่ามันเป็นยอดหินแกรนิต ด้วยความที่มันเป็นหินเนี่ยก็ทำให้ต้นที่มันขึ้นก็จะเป็นพวกต้นที่เป็นพุ่มต่ำแบบนี้นะแล้วก็เป็นต้นเฟิร์นต้นมอส ประมาณนี้แต่ว่าพอลงมาข้างล่างนิดนึงเนี่ย ก็จะเป็นป่าสนเขาเป็นป่าสนเขาแล้วนะฮะ ก็จะมีความร่มรื่นแล้วล่ะ ขากลับแล้วก็เดินไปเรื่อยๆที่มาของผ้าห่มปกเนี่ยต้องบอกว่า ดอยผ้าห่มปกเนี่ย มีความชื้นแล้วก็อยู่ในความเย็นตลอดทั้งปีก็ทำให้ ดอยเนี้ยนะเหมือนมีเมฆหมอกมี ทะเลหมอกอยู่ปกคลุมอยู่แล้วก็อีกไอเดียหนึ่งก็ มาจากว่า ยอดดอยเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยพวก เฟิร์นใบเฟิร์นมอสทำให้เหมือนเป็นพรมเพราะฉะนั้นก็เหมือนปกคลุมยอดดอยเอาไว้ด้วยอันนี้ก็เป็น เรียกว่าเป็นสองไอเดียที่ เป็นที่มาของดอยผ้าห่มปก แล้วก็ ผ้าห่มปกเองเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยชื่อก็ไม่ได้ชื่อดอยผ้าห่มปก ชื่อดอยแม่ฝางถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ อ่าแล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อเป็นดอยผ้าห่มปก เวลามาเที่ยวป่าเนี่ยนะ เห็นต้นไม้ที่อายุเยอะๆต้นไม้ใหญ่ๆที่อยู่ตามธรรมชาติแล้วก็ อดจะทึ่งแล้วก็ Amazing กับมันไม่ได้จริงๆนะฮะ ก็อยู่มาก่อนเราหลาย สิบปีอาจจะหลายร้อยปีด้วยซ้ำ ต้นไม้ต้นเดียวเนี่ยเป็นบ้านให้กับจะเห็นว่ามีทั้งเฟิร์นทั้งมอสแล้วก็ นก แล้วก็อะไรที่เรามองไม่เห็นอีกเต็มไปหมดเลย อยู่ในต้นไม้ต้นเดียวเนี่ยนะฮะ มันคือบ้านทั้งหลังของ สิ่งมีชีวิตอีกหลายสรรพสิ่งที่เราต้อง เก็บรักษาไว้ก็ฝากทาง ทุกคนที่ขึ้นมาเที่ยวบน ดอยผ้าห่มปกเวลาเดินก็ระวังอย่าไป เหยียบพวกมอสพวกใบเฟิร์นเราเดินตามทางที่เขามี trail ไว้ให้ขาขึ้นเนี่ยแนะนำให้มากับไกด์แต่ว่าขากลับเนี่ย เราเห็นทางชัดเจนแล้วก็ trail มันก็เห็นชัดเพราะฉะนั้นเนี่ยขากลับก็ค่อยๆเดินกลับก็ได้ค่อยๆ enjoy ไปกับ วิวรอบข้างนะครับในป่าในเขาโอโซนที่บริสุทธิ์มากๆตอนนี้ก็กำลังจะใกล้ถึง เต็นท์ที่พักแล้วนะครับผ้าห่มปกเนี่ยขึ้นไปยอดดอยก็สูง สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เมตร ซึ่งป่าที่มีความสูง ในระดับ หนึ่งพันสองร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลขึ้นไปเนี่ยเส้นทางศึกษาธรรมชาติเส้นนี้สูงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เมตรจนไปถึง สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เมตรบนยอดดอยเนี่ยป่าตรงนี้เนี่ยเราเรียกกันว่าป่าเมฆในยะหนึ่งก็คือว่ามันถูกครอบคลุมไปด้วยเมฆหมอกในเวลาส่วนใหญ่ไม่ว่ากลางคืนตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นเพราะฉะนั้นป่าเมฆตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีพันไม้ต่างๆที่เป็นพันไม้ที่อยู่ในป่าเมฆของเขาซึ่งต้นไม้พวกนี้เรียกว่าเป็นต้นไม้ที่มีความเซนซิทีฟมากถ้าโดนรบกวนโดนอะไรนิดหน่อยเนี่ยเขาก็จะตายได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องช่วยกันรักษาแล้วก็ฝากทางเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติด้วยนะครับก็เจ้าหน้าที่ที่นี่ก็ทุกคนน่ารักให้ความเป็นกันเองแล้วก็ ให้คำแนะนำที่ดีกับนักท่องเที่ยวขึ้นมาถึงยอดดอยแล้วอบอุ่นมากๆเลยเจอเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกพอลงมาถึงข้างล่างนะครับก็จะเห็นว่าช่วงข้างล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นป่าสนละตะกี้เราอยู่ข้างบนมันจะเป็นป่าเมฆก็จะเป็นต้นไม้อีกแบบหนึ่งลงมาประมาณที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เมตรตรงจุดกลางเต็นท์กิ่วลมตรงนี้ก็จะเป็นต้นสนวันนี้นะครับก็หวังว่าคงจะสนุกกันนะครับพาขึ้นไปยอดดอยผ้าห่มปกอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมหา ดี เอ็น เอ ในตัวคุณให้เจอวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ